คุณครูเนี่ยจริงๆอ่ะต้องสอนวิชานี้อยู่แล้วเนาะถ้าเกิดท่านใดที่ที่ได้ ดูหลักสูตรกันหลักสูตรแกนกลางเราอะค่ะก็อยู่ใน ดี แอล แต่ว่า ดี แอล เนี่ยมันไม่ได้แบบถูกบรรจุเป็นวิชาหลักซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะไปอยู่หมวดสาระการเรียนรู้ที่เป็นพวกของวิทยาการคอมพิวเตอร์หรืออะไรต่างๆคำนวณใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงอะค่ะ ดี แอล หรือ Digital Literacy หรือว่า Media Literacy หรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับเรื่องการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยจริงๆมันเข้ามาแตะกับทุกวิชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาแบบแม้กระทั่งตัวคุณครูเองเวลาเราไปหาเคสหาตัวอย่างหาอะไรใช่ไหมคะเราก็ต้องเข้าถึงสื่อหรืออะไรก็ตามแม้กระทั่งน้องเองที่เขากลับไปทำการบ้านเขาก็ต้องใช้สื่ออันนี้แค่เฉพาะเรื่องเรียนนะคะแต่จริงๆแล้วยังไม่นับในเรื่องของชีวิตประจำวันต่างๆของพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะที่ว่าจะต้องเข้าถึงสื่อใช้สื่ออะไรต่างๆนานาทีนี้เนี่ยค่ะ ด้วยความที่ทำไมเราถึงมันต้องเอาคำว่า Phygital Native มาพูดในวันนี้ก็เพราะว่าคืออยากให้มองในเชิงลักษณะของว่ามันมีเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้น นึกออกไหมคะถ้าเป็นสมัยก่อนอย่างเงี้ยถ้ารุ่นรุ่นของถ้าอย่างเป็นเอ๋ยอย่างเงี้ยก็จะต้องเป็นแบบเริ่มตั้งแต่อะไรนะ ไอ ซี คิว Packlink อะไรที่เรายังจะต้องเซ็นส่งกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันยังมีระยะเวลาค่ะคุณครูขออนุญาตเรียกแทนทุกท่านว่าคุณครูไปเลยนะคะก็คือมันยังมีระยะเวลาให้เราคิดให้เราส่งให้เราทบทวนใช่ไหมคะแต่ทุกอย่างตอนนี้มัน real time ก็คือเป็นแบบ เวลาคือแบบ real time เลยอะณหน้างานเวลาณตอนนั้นเลยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการคิดไตร่ตรองหรือวิจารณญาณต่างๆก่อนที่เราจะกดนิ้วจิ้มเนี่ยแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรายังแบบ ไม่ทันมือไวใจเร็วไปก่อนความคิดการไตร่ตรองของเราถูกไหมคะทีนี้เนี่ยพอมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเนี่ยช่วยที่ทำให้เราเข้าไปแบบดื่มด่ำเพลิดเพลินหรือว่าอย่าเรียกว่าเป็นเพลิดเพลินอย่างเดียวเลยแต่ว่ามันทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกในหลายๆภาคส่วนทั้งนักการตลาดทั้งตัวเราเองทั้งในเรื่องของวิทยาการเทคโนโลยีใดๆต่างๆเพื่อให้เกิดความสะดวกในการที่มาเจอกันเข้าถึงกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะพอมันมีโอกาสตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย เด็กๆของเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะเข้าไปอยู่ในความเสี่ยงนั้นมากขึ้นจากแต่ก่อนแพ็คลิงก์สมมุติเราส่งไปปุ๊บไม่เห็นหน้าค่าตาถูกไหมคะมันมีระยะเวลาส่งแล้วส่งกลับไม่ได้ทันทีก็ยังมียังมีเวลาให้เราคิดหนักใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้มันมีเทคโนโลยีที่เป็นทั้งแว่น เอ อาร์ ไอ วี อาร์ มีทั้งโอ้อะไรต่างๆที่อย่างที่เราเห็น Apple Vision Pro ที่เคยได้ยินไหมคะที่ตอนนี้โอ้โหใส่มาปุ๊บเห็นทุกอย่างนู่นนั่นนี่มันทำให้เราเห็นอะไรที่มันสมจริงมากขึ้น ถูกไหมคะทำให้เด็กๆเนี่ยถูกเข้าไปแบบ มีประสบการณ์ตรงนี้มากขึ้นและมีโอกาสที่จะไปเข้าถึงอะไรที่มันดูสมจริงมากขึ้นถึงแม้ว่าสิ่งนั้นมันจะไม่จริงก็ตาม เนี่ยแหละค่ะเลยเป็นเรื่องของเรื่องเรื่องราวของวันนี้ที่เราจะพูดกันว่าเออแล้วทำไมเราถึงต้องมาเข้าใจคำนี้นะมันมีเทคโนโลยีอะไรหรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วเราจะต้องในฐานะของคุณครูเนี่ยค่ะซึ่งซึ่งนักนักการสื่อสารน่ะนะคะมาเสนอแนะคุณครูนะคะคือคุณครูก็ สามารถนำไปประยุกต์ได้นะคะแต่ต้องออกตัวก่อนเพราะว่าไม่ได้มาจากทางศึกษาศาสตร์นักการสื่อสารเนี่ยค่ะมามาเสนอแนะคุณครูว่าคุณครูเนี่ยจะเอา แนวคิดที่เราแลกเปลี่ยนกันวันนี้ไปปรับใช้ใน การเรียนการสอนหรือแม้กระทั่งการดูแลเด็กหรือว่าในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าไม่มากก็น้อยก็คุณครูก็น่าจะได้ นำไปใช้ประโยชน์ตรงนี้นะคะทีนี้ค่ะก็ คำแรกค่ะรู้เท่าทันสื่อ เห็นไหมคะอันนี้ที่เมื่อกี้พูดไปแล้วคือเบสิกว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้คือเป็นคำที่ทุกคนได้ยินกันหมดนะหูมากอะไรมากใช่ไหมคะแต่คำนี้ค่ะกับ Phygital Native ทีนี้เนี่ย Phygital Native เป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้หนึ่งเลยค่ะก็ Phygital Native คืออะไรนะคะก็อย่างที่ เรียนให้ท่านทราบค่ะก่อนก่อนที่เราจะต้องไปถึงคำนั้นเนี่ยขอเท้าความนิดหนึ่งซึ่งคำนี้น่าจะเป็นคำที่คุณครูนะคะหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะได้เคยได้ยินกันอย่างหนาหูอยู่แล้วก็คือว่า Digital Native กับ Digital Immigrant ใช่ไหมคะทีนี้คำนี้ค่ะมันเป็นคำที่นักภาษาศาสตร์เขาบัญญัติขึ้นมาพอทีนี้เนี่ยพอเขาบัญญัติขึ้นมามันเลยเป็นคำที่แบบว่ามาจากคำที่มัน เชื่อมโยงกับการพูดภาษาการใช้ภาษาเข้าใจไหมคะอย่างเราพูดภาษาไทยอย่างเงี้ยภาษาไทยเราเป็นไทย native เราโอ้โหพูดคล่องด่าได้ รู้หมดผิดถูก ใช่ไหมคะใช้กันอย่างแบบว่าภาษาไทยเพราะเราเป็น native เรารู้ว่าอะไรผิดเรารู้ว่าอะไรหยาบคายเรารู้แต่ว่ามันอยู่ที่เราจะเลือกใช้ยังไงใช่ไหมคะแต่ Digital Immigrant คืออะไรอ่าเอาคำว่า Immigrant ก่อนถ้าในเชิงภาษา Immigrant ก็คือผู้อพยพถูกไหมคะพอเราเอาอพยพอย่างเราเข้าไปพูดแบบอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่พอคนที่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นอ่าเป็นเป็น native speaker ใช่ไหมคะก็จะมีความเก้ๆกังๆออกเสียงเอ่อไม่ค่อยชัดนึกไม่ออกว่าจะใช้คำไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาอะค่ะเอาตรงนี้มาเปรียบเทียบกับการประสบการณ์การใช้ดิจิตอลค่ะว่าไอเด็กที่เกิดที่เป็น digital native เนี่ยที่เขาเกิดมาเนี่ยดูนะคะอุ้ยทำไมมันดูค้างๆคะ อ่าเด็กที่เป็น digital native เนี่ยค่ะสังเกตเห็นไหมคะมาแบบคือเกิดมาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ค่ะมาแบบมัลติมีเดียเลยนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่เกิดหลังปีเฉลี่ยแล้วแต่ว่านี้บอกคุณครูก่อนนะคะแต่ละประเทศประเทศพัฒนาแล้วประเทศยังไม่พัฒนาอะไรต่างๆคือเฉลี่ยเนี่ยอายุเฉลี่ยอายุเฉลี่ยของเขาที่เป็น digital native อะแตกต่างกันตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยีแต่ทีนี้ ไอ ที ยู เขาบอกว่าอ่ะโอเคถ้าโดยภาพรวมของโลกเนี่ยของโลกนี้นะน่าจะเป็นเด็กที่เกิดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นไปท่านลองเช็คดูสิคะว่าท่านเป็น native หรือว่า immigrant นะคะแต่เราจะไม่บอกว่าเราเป็นใครค่ะเพราะเราเป็น native เราจะพูดอย่างภูมิใจค่ะว่าเราเป็น native แต่นี่นะคะก็อ่าไม่ใช่นั่นเองค่ะทีนี้ค่ะก็ใครเนี่ยค่ะก็บอกว่าชีวิตรอบตัวเนี่ย มีเทคโนโลยีรายล้อมจนคือจับอะไรก็คล่องมือไปหมด นะคะคล่องมือในที่นี้คือจิ้มได้กดได้ไปทางไหนต่ออะไรนี้มีความคล่องตัว ในขณะที่เราค่ะ Digital Immigrant อุ๊ยในขณะที่เรา ในขณะที่ Digital Immigrant นะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นคนที่พยายามจะปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีค่ะ ก็คือว่าเราไม่ได้เกิดมาจากสิ่งนั้น แต่เมื่อกี้เราก็เฉลยไปแล้วเนาะว่าสมัยนั้นเรามี Impact Link เนาะ ก็เนี่ยค่ะเราก็เลยพยายามที่จะคือความคล่องตัวค่ะมันไม่เหมือนกันใช้ภาษาเห็นไหมคะเราก็จะแบบเก้ๆกังๆเฮ้ยต้องไปปุ่มไหนต่อบางคนเรียกตุ่มเวลาการสัมผัสเห็นไหมคะที่ยิ่งรุ่นใหญ่กว่าเราเนี่ยกดแบบจิ้ม จิ้มเวลาโทรแต่จริงเขาเป็น touch screen อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือลักษณะการใช้แต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นค่ะมันไม่ใช่เรื่องการใช้งานเก้ๆกังๆแต่ว่าอย่างที่ท่านก็เห็นว่าโอ้มันเกิดการแบบ ถูกหลอกง่ายในเชิงของถ้าผู้ใหญ่ก็จะเป็นแบบไปไม่เป็นเข้าไม่ออกดูไม่ออกแยกไม่ได้ว่าตรงอันนี้จริงไม่จริงปลอมไม่ปลอมส่วนน้องเด็กก็จะเป็นยังไงคะในเรื่องประสบการณ์ชีวิตค่ะเขาไม่ทันเท่าเราอะค่ะเขาก็จะไม่มีการรู้ว่าเฮ้ยคนนี้เข้ามาคุยกับเราเขาจะมาในแนวไหนทรงไหนอะไรยังไงประสบการณ์ชีวิตคือของผู้ใหญ่กับของเด็กมันไม่เท่ากันอันนี้แหละค่ะเรื่องความแตกต่างนะคะก็คือเป็นท่านที่เกิดก่อนปีเอ่อคศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ค่ะนะคะอันนี้พอมันมีสองคำนี้แล้วเราก็เนี่ยค่ะด้วยความที่ทำวิจัยมาใช่ไหมคะณตอนนั้นปีสองพันสิบหกก็นึกว่าเออจบแค่นี้ โอ้ละ Digital Native Digital Immigrant จบแล้วไม่มีอะไรแล้วก็คือเป็นคนที่มีชีวิตรายล้อมด้วยดิจิตอลมีดิจิตอลเทคโนโลยี digital device มาช่วยอำนวยความสะดวกอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตประจำวันคิดว่าจบแค่นี้ค่ะจริงไม่ใช่ค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่านี่มันมีเทคโนโลยีอย่าเพิ่งตกใจนะคะนี่ไม่ได้มาสอนเอ่อพวก คอมพิวเตอร์หรือว่าเป็นพวกของซอฟต์แวร์หรือว่าพวก อุปกรณ์ใดๆต่างๆแต่ว่ามาเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันมีเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นต่างๆนานาให้ท่านดูทางทางซ้ายก่อนนะคะทางซ้ายก็คืออันนี้คือแค่แค่เอามาให้ดูว่าฝรั่งเขาก็เขาก็ดูอย่างนี้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่ามันมีเทคโนโลยีที่มันมาช่วยช่วยอะไรก็คือว่าช่วยให้เราสัมผัสประสบการณ์หรือว่า enhance หรือว่าเพิ่มเพิ่มประสบการณ์ในการใช้อุปกรณ์ดิจิทัลให้รู้สึกว่ามันเสมือนอ่ามาแล้วคำนี้เสมือนที่จะเป็นความจริงที่เขาเรียกว่าเสมือนเสมือนเนี่ยค่ะดังนั้นเนี่ยค่ะพอ มันมีสิ่งเทคโนโลยีสิ่งนี้เกิดขึ้นถามว่าเขามีมาทำไมก็เพราะว่าอย่างที่พูดไปค่ะว่า มันคือการที่ คนพัฒนาเนี่ยเขาต้องการจะช่วยเหลือแม้กระทั่งผู้ประกอบการที่ที่ที่ใช้พวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนึกออกไหมคะว่าอยากจะช่วยขายของอยากจะช่วยทำอะไรก็ตามหรือว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยในการสื่อสารกับใครก็ตามให้เข้าถึงสมจริงและให้ได้ประสบการณ์ที่แท้จริงมากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะถ้าเป็นในเชิงของการตลาดก็ตัดสินใจซื้อใช่ไหมคะหรือว่าเป็นเชิงของการเรียนรู้ก็อ่ะเก็ตมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นมันเลยมีเทคโนโลยีเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะก็จะมี เอ อาร์ ท่านก็เคยได้ยินอยู่แล้ว Augmented Reality เอ อาร์ ก็คืออันนี้นะคะสีสีแดงๆอันล่างก็คืออันนี้แหละค่ะนะคะก็คือเขาบอกว่าอะไรก็คือว่ามันเป็นการผสานเทคโนโลยีเข้ากับมุมมองของโลกจริงแบบ real time เห็นไหม real time อีกแล้ว real time จริงๆก็จะเป็นภาพกราฟิกคือใช้ใช้อยู่บนโลกจริงนะคะอันนี้เดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดู แล้ว วี อาร์ คืออะไร Virtual Reality เห็นไหมคะ เอ อาร์ ไม่มีแว่นแต่มีอุปกรณ์อ่ะ Virtual Reality คืออะไร มีแว่นมาแล้วไอ้แว่นที่เป็นหน้ากากใหญ่ๆเนี่ยค่ะก็คือว่าเป็นการจำลองสภาพแวดล้อม ภาพที่เห็นผ่านแว่นคือภาพกราฟิกใช่ไหมคะ ซึ่งจะไม่มีภาพของโลกจริงเห็นไหมคะ อันนี้ความแตกต่างคือ เอ อาร์ ใช้โลกจริงนะคะ เป็นพื้นฐาน แล้วก็จะมีภาพกราฟิกขึ้นมา แต่ วี อาร์ คือใส่หน้ากากปุ๊บทุกอย่างเห็นเป็นโลกเป็นเป็นโลกปลอมหมดเลยใช่ไหมคะ แต่แต่ว่ามันจะมีการแบบว่าเคลื่อนไหวมีอุปกรณ์ที่ทำให้เคลื่อนไหวแล้วสามารถ interact กับภาพที่เราเห็นผ่านแว่นนั้นได้นะคะ ก็อันนี้เขาก็เรียกว่า วี อาร์ ก็อย่างเช่นพวกโอ้หลายอย่างเลย PlayStation หรือพวกเล่นเกมอะค่ะ แต่ทีนี้สิ่งเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในการเรียนการสอนและก็การทำการตลาดมากขึ้น ทีนี้ก็คิดว่าจบกันแค่นี้ถูกไหมคะ แต่จริงๆคือคือคิดว่าโอเคเพราะมันน่าจะมีกันแค่นี้แหละ ปรากฏว่าค่ะ มันมีมาอีกค่ะ Mixed Reality ก็คือ เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ คืออะไรก็คือว่าคราวนี้มันเริ่มมีทั้งเทคโนโลยี เอ อาร์ แล้วก็ วี อาร์ เข้ามาเกี่ยวนะคะ เริ่มเป็นการแบบว่าใช้สภาพแวดล้อมสภาพเหมือนที่ปรากฏบนโลกจริงนะคะเป็นซึ่งเป็นระดับที่สูงขึ้นจาก เอ อาร์ เพราะว่ามีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุจริงนะคะเช่นเพราะอะไรเพราะว่าเช่นถ้าเกิดเราเราเล่น วี อาร์ เงี้ยมันต้องมีอุปกรณ์ที่เรียก Kinetic ใช่ไหมคะจอยอะไรอย่างเงี้ยที่คุณเรียกกันแล้วก็สัมผัสใช้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเริ่มแบบเป็นลักษณะแบบมีปฏิสัมพันธ์กับ physical เขาเรียกอุปกรณ์ physical ใช่ไหมคะแต่ว่ามีขึ้นมาเป็น ทรี ดี คล้ายๆ วี อาร์ นะคะแว่นก็ไม่ได้ปิดแล้วทุกอย่างพอเรามองไปที่ไหนเนี่ยเป็นสิ่งแวดล้อมจริงหมดเลยแต่ว่าอะไรคะแต่ว่ามีการ interact กับสิ่งแวดล้อมจริงเพื่อให้เกิดเป็นฉากเป็นภาพเป็นอะไรอย่างเงี้ยพูดแล้วเดี๋ยวจะงงไปเรื่อยๆนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนิดนึงค่ะปรากฏว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอมันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมันมีโอกาสที่จะทำให้เสริมประสบการณ์สร้างประสบการณ์ที่ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มันดื่มด่ำมากขึ้นมันสมจริงมันสนุกมัน entertain มันเกิดการเรียนรู้มันเกิดการโต้ตอบนะคะในเอ่อในการเทคโนโลยีเหล่านี้ทีนี้มันก็เลยคิดว่าโอเคไอเทคโนโลยีเหล่านี้โดยรวมแล้วเขาเรียกว่าอะไรก็คือว่ามันเป็นเรียก เอ็กซ์ อาร์ และ เอ็กซ์ อาร์ นี่เองนะคะก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิด Phygital Experience หรือว่าประสบการณ์ Phygital ที่เกิดขึ้นนะคะ เอ็กซ์ อาร์ ก็คือเนี่ยแหละค่ะการเอา เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ มารวมกันทำให้เกิดการโต้ตอบได้เพราะสำคัญที่สุดคืออะไรต้องการมีส่วนร่วมต้องการ engage อืมทีเนี้ยไอ้ที่เราก็เออทำไมต้องมี ห้าจี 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 ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะมันช่วยนะคะมันต้องใช้แบบว่าสัญญาณแรงๆอ่ะเออเพื่อให้เกิดนะคะแล้วก็เกิดเป็นคอนเทนต์เสมือนจริงคุณภาพสูงแบบเรียลไทม์พอเอ่อ นักการตลาดแล้วกัน หยิบเทคโนโลยี เอ็กซ์ อาร์ มาใช้คำว่า เอ็กซ์ อาร์ ก็คือว่าฉันจะ mix อะไรแบบไหนดีนะ เพื่อที่จะให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของฉันมากที่สุด ใช่ไหมคะ การการ mix เทคโนโลยีแบบนี้เอามาใช้เนี่ยมันทำให้เกิดประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เขาเรียกว่า immersive experience อ่า immersive experience ก็คือเข้าไปดื่มด่ำกับไอสิ่งที่เราเห็น ถ้าเราดื่มด่ำเราใช้คำว่าดื่มด่ำเพราะอะไรฝรั่งเขาใช้ immersive เนี่ยภาษาไทยแปลว่าดื่มด่ำนะคะ ดื่มด่ำแล้วก็เกิดอะไรคะ โอ้ฟินใช่ไหมคะแบบโอ้สวยดีชอบเลิศถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปแล้วอิน พออินมากขึ้นใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้แบบเนี่ยแหละค่ะเป็นช่องทางที่เปิดโอกาสให้ไม่ต้องแค่เด็กอะค่ะแต่ว่าทุกคนเนี่ยมีอารมณ์ที่มัน engage มากขึ้นพอ engage มากขึ้นมันเลยทำให้แบบว่าเรารู้สึกว่ายังไงคะบางครั้งเราก็อาจจะเกิด ไม่มีความยับยั้งชั่งใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วแล้วทีเนี้ยค่ะไอ้เทคโนโลยีเหล่านี้เขาไม่ได้บอกนี่คะว่าอันนี้ของคือเขาอาจจะบอกพอให้เขาเป็นพิธีอ่ะว่าฉันเป็นคนโอเคฉันระวังให้แล้วนะแต่จริงๆแล้วอ่ะ ด้วยความที่มันมีอินเทอร์เน็ต connection ในระดับ ห้าจี เนี่ยเด็กคนไหนมีอุปกรณ์หรือมีโอกาสที่จะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้เขาก็จะมีโอกาสที่เข้าไปมากขึ้นและมีความเสี่ยงมากขึ้นนั่นเองถ้าพูดในเชิงของว่าการใช้แบบไม่ถูกที่ถูกทางผิดฝาผิดตัวกับคอนเทนต์ต่างๆนะคะหมายความว่าต่อไปนี้เนี่ยก็คือที่เราจะเห็นเนี่ยมันก็จะมีเทคโนโลยี phygital มากขึ้นทีนี้ค่ะก็เลยจะบอกว่าแล้วตั้งแต่ที่ เล่ามาเนี่ยค่ะถ้าเราดูนะคะระดับของประสบการณ์ที่เข้าไปสู่ในโลกเสมือนเนี่ย ถ้าเป็น เอ อาร์ มันก็จะต่ำหน่อย ใช่ไหมคะก็ยังแค่แบบอ๋อเอากล้องจองจอจอจอนะเอาโทรศัพท์จอจอเห็นเป็นลูกๆแล้วก็พอแต่ถ้าเป็นแบบสูงสุดเนี่ยค่ะที่ประสบการณ์ที่เข้าไปสู่โลกเสมือนสูงสุดเลยเนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบ virtual reality แต่ถ้าเป็น mixed reality เห็นไหมคะมันจะอยู่ตรงนี้กลางๆซึ่งหมายความว่าแบบถามว่าคุณจะใช้ เอ อาร์ เอ็ม อาร์ วี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าคนที่คุณคุยด้วยอ่ะคือใครเพราะว่าเขาพยายามจะทำให้การสื่อสารเนี่ยเป็นลักษณะ personalize หรือว่าเหมือนแบบปฏิสัมพันธ์แบบตัวต่อตัวมากขึ้นเพราะว่าเขาเชื่อว่ามันจะทำให้ทำไมคะมี feedback ที่ดีมากขึ้นอ่าเนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ก็เป็นตัวง่ายๆให้ดูอะค่ะว่า เนี่ยอันนี้คือ เอ อาร์ ซึ่งซึ่งหลายโรงเรียนนะคะมีใช้ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะก็มีแบบว่าอ่ะเอาไปจอๆแล้วก็เห็นเป็นตัวเป็นอะไรอะไรเงี้ยอันนี้เรียกว่า เอ อาร์ อันนี้ก็สนุกสนานนะคะ ถ้าเราพูดถึง อ่ะแล้ว วี อาร์ คืออะไรอันนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึงก็คือห้องเรียนนี้ที่อังกฤษค่ะเขาก็จำลองเขาก็ใช้ลองใช้สอนเนี่ยแหละค่ะคือทุกคนจะต้องใส่เนี่ยแล้วเพื่อถ้าเกิดเป็นถ้าเป็น วี อาร์ นะคะเพื่อเรียนรู้แต่ถามว่าประโยชน์คือมันคืออะไรคืออ่ะเดี๋ยวลองดู
Would you send your kids to this metaverse school,
น่เป็น Metaverse
where pupils don't just learn about planets,
เห็นไหมคะเด็กเขาก็จะเป็นตัว จำลองเข้าไป
they play with them?
เห็นไหมคะเข้าไปเรียนเรื่อง ดวงดาว เนี่ยไปเรียน
And they don't just read about hearts,
เรื่อง หัวใจ
they enter them.
ซึ่งไม่ได้แบบเห็นเฉยๆ
And you can see the flow of blood through it, and you can understand the chambers and the valves.
เห็นไหมคะ สามารถ แบบ จับต้องได้ใน
You literally walk through a heart.
ในแบบอารมณ์แบบว่า
Reddam House School in England is trialling teaching children in the metaverse.
เอ่อ virtual reality เห็นไหมคะ เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยดูมันจะเป็น friendly มากขึ้น เนี่ย ใส่แว่นเหมือนกันแต่แว่นของเขาค่ะ คือไม่ได้ปิดแล้วนะคะ แต่เป็นเลนส์ค่ะ เป็นเลนส์ที่มองไปปุ๊บเฟอร์นิเจอร์ต่างๆของเราค่ะ เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ สนุกนะคะ ข้อดีแน่นอนค่ะ มันทำให้สนุกสนาน entertain นะคะ ทำให้เอ่อมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็สามารถ immersive เข้าไปได้ได้กับสิ่งนั้นๆที่เรากำลังเล่นอยู่จริง อย่างเงี้ยค่ะ ก็เปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนห้องนั่งเล่นให้เป็นเป็นเอ่อพายุหิมะอะไรแบบนี้ไปเลยเนี่ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลภาพที่เกิดขึ้นก็คือโต๊ะจริงของเรากำแพงจริงของเรา นะคะ อ่า เนี่ยเห็นไหมคะทีวีเราในความเป็นจริงแล้วคือไม่มีอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าเลนส์นั้นน่ะมันมันมันเป็นตัวเสริมให้เราเนาะ อ่านี่แหละ มีสามเทคโนโลยี พอสามเทคโนโลยีนี้เกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้น มันมีความแบบว่าอย่างที่บอกว่า เอ๊ะ ฉันจะไปทาง เอ็กซ์ อาร์ อย่างเดียวเลยไหม ฉันจะไปทาง วี อาร์ อย่างเดียวเลยไหม ฉันจะไปทาง เอ อาร์ อย่างเดียวเลยไหม มันขึ้นอยู่กับว่าการปรุงแต่งค่ะ การปรุงแต่งคำนี้คืออะไรก็คือว่า ถ้าไปทางนั้นอย่างเดียวเลย มันก็จะมีข้อจำกัด เช่นเรื่องอุปกรณ์เรื่องอะไรต่างๆ ถูกไหมคะ ถ้าไป วี อาร์ อย่างเดียวเลย ถ้าไป เอ อาร์ ก็ก็อาจจะสำหรับบางกลุ่มใช่ไหมคะ ก็เพได้ แต่ว่ามันก็ยังไม่อิน ยังไม่ get ยังไม่เห็นเท่ากับ วี อาร์ ดังนั้นเนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าคำว่าปรุงก็คือว่า นักการตลาดหรือว่าคนที่เขาออกแบบเนี่ยเขาก็เลยมานั่งคิดว่าเออฉันจะทำยังไงดีที่มันทำให้เกิด จะสื่อสารกับคนกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เราจะสื่อสารด้วยเนี่ยให้มัน immersive ให้มันเกิดประสบการณ์ที่มันดื่มด่ำมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่แบบว่าเอ่อมองเห็นได้ยินละแล้วก็จบหรือว่าเครื่องเคลื่อนไหวจับต้องได้ แต่สำคัญที่สุดคือเขาจะพยายามให้มากที่สุดที่ให้เข้าถึงประสบการณ์ที่ผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้าทั้งห้าแล้วนะ นั่งลองนั่งคิดดูแบบ เอ๊ะแล้วจะทำยังไงนะกับกลิ่น เนาะจะทำยังไงกับรสชาติอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็คือพยายามที่จะออกแบบตรงนี้เกิดขึ้นมา เขาก็เลยเกิดคอนเซปต์ของ Phygital เกิดขึ้นอ่าเพราะอะไรเนี่ยอยากให้ดูตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างที่เป็น basic เพราะว่าทุกคนมีโอกาสที่จะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต มีเขาเรียกว่า Internet of Things หรือ ไอ โอ ที ที่สามารถเก็บ Data ต่างๆของเราได้มาก แล้วรู้ว่าเราต้องการอะไร ถูกไหมคะ แล้วก็คอยมาเป็นพวกช่วยเหลือเรา อย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวอย่างเดี๋ยวขอ pointer ก่อน อ่ะ อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยค่ะ เป็นเขาสมมุติว่าเป็นไอ้ smart watch ที่เราใส่อะค่ะ wearable ใช่ไหมคะ พอมัน detect ระดับการเต้นของหัวใจเราได้ปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณมาเลยค่ะว่า เอ้ย คุณเป็นแบบว่าเครียดหรือกังวลอะไรหรือเปล่า กินนี่ดิ Xanax Xanax ก็คือยาคลายเครียดยานอนหลับอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเห็นไหมคะหรือแม้กระทั่งถ้วยเนี่ย เขาก็บอกว่า อ่ะ เตือนมันก็แจ้งเตือนเราบอกว่า เออ ครั้งหน้าเนี่ย ลองรสอื่นบ้างนะ รสชีส เบคอนชีส เบคอนเชดดาร์นะ อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ หรือว่าเนี่ย มีตอนนี้สมมติว่าเปิดไฟปุ๊บบอกอะไรคะเอ่อหลอดไฟตอนนี้ราคา on sale นะกำลังลดราคาอยู่ตอนนี้ราคาเท่านี้อ่า อย่างอย่างเงี้ยค่ะ มันคือกลายเป็นแบบเนี้ยมากขึ้นไอ้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้อันนี้เขาก็ทำเป็นการ์ตูนขึ้นมาเสียดสีอะนะคะ แต่ว่ามันก็คือเกิดขึ้นจริง นะคะ ทีนี้เนี่ยอย่างบางท่านก็อาจจะโดนแล้ว เช่นแบบว่าเอ่ออะไรอ่ะ มันก็จะมีตู้ยงตู้เย็นที่มาเตือนนะ smart smart ต่างๆ ใช่ไหมคะ ทุกอย่างใช้ ไอ โอ ที หมด smart เอ่อตู้เย็นอย่างเงี้ย นมจะหมดแล้วนะไปซื้อซี่อะไรแบบเนี้ยเริ่มมาแล้วนะคะอย่างที่เราเคยเห็นเห็นกันอยู่ค่ะ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีการ interact หรือว่ามันมีการปฏิสัมพันธ์กับ ออฟไลน์และออนไลน์เขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้ค่ะ Phygital เนี่ยคืออะไรก็คือว่า phygital เนี่ยมาจากคำว่า physical physical ก็คือจับต้องได้กายภาพถูกไหมคะ physical environment บวกกับดิจิทัลนะคะก็คือการรวมตัวของสิ่งของในโลกแห่งความเป็นจริงและโลกเสมือน เพื่อสร้าง immersive experience ก็คือว่าประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกดื่มด่ำรู้สึกแบบเอ่ออะไรอ่ะเข้าถึงมากขึ้น มีอารมณ์ร่วมมากขึ้น นะคะไปบิวเรามากขึ้นอะไรเงี้ยทีนี้รูปแบบมันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เป็นประสบการณ์ออฟไลน์ ก็คืออย่างเงี้ย ในโลกออนไลน์เอองงไหมหรือประสบการณ์ออนไลน์ในโลกออฟไลน์งงป่ะก็เอาง่ายๆอย่างเช่นสมมุติว่าท่านเคยไหมเอาตัวเราก่อนเนาะ เวลาเราจะซื้อเสื้อผ้า เราไปห้างอ่าเราไปห้างแปลว่าอะไรประสบการณ์ออนไลน์หรือออฟไลน์ออฟไลน์เพราะเราไปเดินที่ห้างถูกไหมคะถูกป่ะแต่เดี๋ยวนี้เราไม่แบบเฮ้ยลดราคาอะไรเงี้ยฉันซื้อเลยไม่แล้วเดี๋ยวนี้เราทำไงคะ พี่ก็เปิดโทรศัพท์ถูกไหมคะแล้วพี่ก็เช็ค Lazada มันเท่าไหร่วะมีคูปองหรือเปล่านู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะเพื่อช่วยในการตัดสินใจ ใช่ไหมคะพอตัดสินใจเสร็จเฮ้ย Lazada ถ้าราคาเท่ากันแต่ฉันเก็บคูปอง หรือว่าคืนนี้ฉันต้องรอเนี่ยฉันต้องรอ Double Day เนี่ยห้าเดือนห้ามาแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะฉันฉันไปซื้อที่ออนไลน์ดีกว่า อันนี้เป็น basic ง่ายๆ ที่เขาพยายามจะสร้างขึ้นมา เขาพยายามแบบ พัฒนา อันไอ้เมื่อกี้ที่ให้ดูมันเป็นเรื่องของเชิงเทคโนโลยีนะแต่ว่าไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยเมื่อกี้ตัวอย่างที่เล่าให้ฟังว่าพัฒนาให้มันสอดรับกับไลฟ์สไตล์ของเราแบบนี้ค่ะรูปแบบการดำเนินชีวิตของเราแบบนี้เพราะแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวไปทางกายภาพก็ได้เดี๋ยวไปทางเอ่อออนไลน์ก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะเขาก็เลยต้องการสร้างให้มันเกิด immersive นี่แหละนะ immersive experience เกิดขึ้นไล่มาซะยาวถามว่ายังไงก็ นี่อะไรล่ะเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนี่เลยค่ะสิ่งแรกเขาบอก Internet of Things เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วเห็นมาเป็นเวลาแค่เซ็นเซอร์เข้าออกอะค่ะอาจารย์เซ็นเซอร์เข้าออกประตูอะก็เก็บข้อมูลได้แล้วนะวันนี้มีคนเข้ากี่คนคนออกกี่คนใช่ไหมคะอะไรทุกอย่างที่มันมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะอย่างเมื่อกี้เขาบอก phygital ก็ต้องมีสัญญาณ ห้าจี ถูกไหมคะพอมีสัญญาณ ห้าจี เนี่ยเอ่อ มันก็จะทำให้เกิด connect กันเกิดขึ้นพอมีการ connection เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดการปฏิบัติการการส่งข้อมูลหรือว่าการสื่อสารนะคะ เอ ไอ ค่ะก็คือประมวลข้อมูลไปสู่ความสะดวกในการค้นหา เห็นไหมคะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอย่างบางรูปอย่างเงี้ยที่เราเอามาใช้เนี่ยก็คือใช้ เอ ไอ ช่วยนะคะ อย่างรูปหน้าปกเมื่อกี้ค่ะ หน้าปกในแต่ละอันเนี่ยก็คือให้ ChatGPT บอกฉันขี้เกียจไปละหาแล้วก็ติดลิขสิทธิ์ โอ้ไหนอะช่วยหน่อยซิ ChatGPT DALL-E เนี่ยไหนช่วยลองหาหน่อยซิทำไงดีเอาเอารูปแบบนี้อยากได้รูปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใส่เข้าไปปึ้งดี ใช่ไหมคะ ดีเลยแต่ก็ยังเป็นประเด็นที่เขาคุยกันอยู่ว่า แล้วตกลงอ่ะมันลิขสิทธิ์ของใคร ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดจะไปทำเป็นงานสร้างสรรค์ของตัวเองเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งแล้ว ต่อมาค่ะ spatial spatial ก็คือว่ามันเป็นเครื่องมือที่มันประมวลผลความเคลื่อนไหว เห็นไหมมันเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวของเรามากขึ้น มันไม่ใช่แค่แบบเรานั่งดูจบได้ยินโอ้กราฟิกดี แต่เราแบบมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคำว่าความเคลื่อนไหวเช่นอะไร ถ้าเกิดบางท่านใช้พวกไอ้ AirPods น่ะ เอาง่ายๆ AirPods ที่ใส่ที่หูอะค่ะ แล้วเขาถามว่าจะใช้ spatial computer ไหมไอ้ spatial computing ไหม ใช้ปุ๊บ ใส่ปึ้ง หันขวาปุ๊บ เสียงตรงนี้มันเหมือน เหมือนมันจะเข้าใกล้ เข้าใกล้เหมือนใกล้อุปกรณ์มากกว่า เออเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดหันกลับมาอ้าวเสียงเป็น balance อย่างเงี้ย หรือหันซ้ายปุ๊บอ้าวเสียงตรงนี้มันเบาเสียงตรงนี้เนี่ยค่ะมันคือ detect ปฏิสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของเรา แล้วมันก็ออกแบบเนี่ยมันประมวลผลออกมา แล้วมันก็ออกออกแบบประสบการณ์ อันนี้คือประสบการณ์การอะไร ประสบการณ์การฟังการได้ยิน เพื่อให้ทำไมให้เรารู้สึกสมจริงมากขึ้น เห็นไหมเนี่ยไอ้ Apple Vision Pro ที่ออกมาแสนสองเนี่ยก็พยายามจะทำให้เป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็เมื่อกี้ เอ อาร์ วี อาร์ เนี่ยก็มาช่วยกันใหญ่เลยโอ้โหมาช่วยกันใหญ่เลยเพื่อให้อะไรทุกอย่างคือต้องการให้มันเกิดเหมือนจริงมากขึ้น และสุดท้ายคือบล็อกเชนค่ะบล็อกเชนคืออะไรก็คือว่ามันเป็นคือเรียกว่าระบบฐานข้อมูลที่ไม่มีตัวกลาง ไม่มีคนตรงกลางที่แบบฉันเก็บข้อมูลเธออะไรอย่างเงี้ยนะคนเหมือนแบบคนเหมือนเหมือนกล่องสองกล่องมา connect กัน อ่าฉันซื้อเธอเธอซื้อฉันนะโอเคฉันจ่ายตังค์ให้เธอเออเธอจ่ายตังค์ให้ฉัน ฉันไม่มีคือคนไว้ใจกันมากขึ้นฉันอันนี้ไม่ใช่ตัวจริงไม่ได้บางคนใช้นามแฝงนะคะ ใช่ไหมคะและทีเนี้ยสมาชิกที่อยู่ในนั้นน่ะก็สามารถถ่ายทอดกันไม่ต้องไปผ่านการบริการของใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกมากขึ้นในการเชื่อมต่อโดยไร้ตัวกลางเพราะการมีตัวกลางบางทีก็โดนแฮ็กได้ใช่ไหมโดนแบบว่าตรวจสอบข้อมูลหรืออะไรแบบนี้ได้อะไรเขาก็เลยบอกว่า Phygital Native อะคือคือใครก็คือเนี่ยคนนี้ Gen Z และ Gen Alpha และ Gen ที่กำลังจะตามมาเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งตอนต่อไปเนี่ยไม่รู้ว่าอีกสักปีสองปีหรือว่าปีหนึ่งเนี่ยมาพูดบอกว่ามันจะเปลี่ยนไปแล้วนะอาจจะไม่ใช่ phygital แล้วต่อไปจะเป็นอะไรอีกก็ไม่รู้ถูกไหมคะแต่นี้คือเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นตัวเร่งที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารเข้าถึงสื่อต่างๆเห็นอีกโลกนึง เนี่ยคือเขาพอเขามีโอกาสที่ไปปฏิสัมพันธ์กับคนที่มันหลากหลายมากขึ้นเนี่ยเขามีมุมมองอ่ามีมุมมองที่มุมมองที่สร้างสรรค์มีความคิดริเริ่มเพราะเราไปเขาไปเห็นความคิดของคนอื่นๆเสพติดความสะดวกสบายพอบอกให้หาอะไรปุ๊บเป็นไงคะ search นี่ก็เป็นนะคะสอนอยู่พอเด็กไม่เข้าใจปุ๊บ เด็กไม่ถามค่ะ search เลยในเน็ต แล้วพอ search เลยในเน็ตแล้วเกิดอะไรขึ้นในเน็ตเนี่ยมันมีข้อมูลเป็นแบบพันๆน่ะแล้วมันจะมีข้อมูลที่แบบ เขาย่อยและย่อยและย่อยและย่อยมาอีกทีนึงหรือเป็นข้อมูลที่แบบสั้น เด็กพอเห็นแค่นี้ปุ๊บก็คิดว่าเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่เนาะมันก็ต้องหลักการทางแก้ก็คือว่ามันต้องหาหามาจากหลายๆแหล่งแล้วค่อยมา discuss หรือว่ามาถกกันหรือเอามาสังเคราะห์กันว่าเอออันไหนมันจริงไม่จริงอ่ะหรือว่าใช่ไม่ใช่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะมันเลยทำให้เนี่ยความไม่รู้คุณครูเป็นเหมือนกันหรือเปล่าความลำบากของครูคือพอพูดอะไรไปไปแล้วเด็กก็จะแบบว่าอาจารย์ในเน็ตมันไม่ได้มันไม่ใช่อ่ะอย่างเงี้ยแล้วเด็กก็เชื่ออินเทอร์เน็ตมากกว่าก็ต้องมาอ้ามาคุยกันอะไรเงี้ยคุณครูน่าจะเจอนะคะเนี่ยมันคืออะไรคะเพราะว่ามันเกิดเนี่ยแหละเกิดเทคโนโลยีขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็มันเลยทำให้แบบเด็กๆเขาชอบอยากให้แบบมันสะดวกมากขึ้นนะนะคะแล้วก็พฤติกรรมรูปแบบการใช้ชีวิตก็ขึ้นอยู่กับเทรนด์แล้วก็เทคโนโลยี เนาะตอนแรกก็เนี่ยยังเป็นคนที่แบบใช้ Facebook มากกว่า Instagram และ TikTok เป็นหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าใช้ TikTok ไม่เป็น <laughs> กลัวแบบกดผิดกดถูกก็เลยนั่งดูอย่างเดียวว่าเออเนี่ยเห็นไหมก็แต่ว่าเด็กๆเนี่ยเขาก็ปัดแบบเหมือนเขาเข้าใจแกนหลักของของการปฏิบัติการของงานของของโปรแกรมต่างๆเขาก็สามารถไปไปแบบได้เลยเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยเขาก็เลยใช้แพลตฟอร์มที่หลากหลาย Gen Alpha เนี่ยเขาจะมีตัวตน ตัวตนบนโลกออนไลน์ของเขา Multiverse Personal เนาะแล้วก็นี่อันเนี้ยที่สำคัญที่สุดคือไม่มีการแบ่งกิจกรรมเริ่มแบบแยกไม่ค่อยได้นะเอ้ยแล้วมันอันไหนออนไลน์ออฟไลน์คือเขาเหมารวมทุกอย่างว่าคือกิจกรรม คือไลฟ์สไตล์อย่างเรายังแยกยังแยกได้ใช่ไหมคะเขาก็จะคิดว่า โลกออนไลน์เนี่ยสัมผัสได้จริงแล้วบางคนก็คือเริ่มเป็นแบบโลกสองใบคือโลกโลกสองใบคือโลกเดียวกันโลกสองใบนี่คือออนไลน์และออฟไลน์นะเออเป็นโลกเดียวกันเนี่ยและสำคัญที่สุดเนี่ยพอเขามีเนี่ยมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีโอกาสมันทำให้เกิดแบบรู้สึกว่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่ไวกว่าคนรุ่นก่อนไม่รู้คุณครูเจอหรือเปล่ารู้จักแบบว่ามีการเอ่อซักถามหรือว่ามีการแสดงความคิดเห็นในมุมที่แบบดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความเอ่อดูเหมือนมีความรับผิดชอบมากขึ้นแต่อย่าลืมค่ะอันนี้ สำคัญที่สุดคือเรื่องความชีวิตเขาอะ ช่วงวันที่เขารู้จักโลกนี้มันยังน้อยกว่าเราเนาะเราแค่อาจจะยังไม่รู้จักเทคโนโลยีเท่ากับเขาเพราะเรายังเก้ๆกังๆแต่วันเวลาที่เราใช้ชีวิตมาบนโลกนี้มันมากกว่า ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเราประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ของเรามันก็ยังพอที่จะไปช่วยไกด์เขาได้ นะคะเพราะว่าในสำคัญที่สุดเนี่ยไอตัวคำว่า Phygital เนี่ยมันคือเกิดขึ้นมาเพราะว่ามันต้องการเป็น personalize ใช่ไหมคะให้เข้าถึงคนเนี่ยสุดท้ายมันต้องการที่มันทำตัวเองอ่ะให้เหมือนมนุษย์เพื่อเข้าใจมนุษย์มากขึ้น ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยคือยังไงอะค่ะตอนนี้ก็ยังเชื่อว่า เอ ไอ ก็ยังไม่ได้ไปไกลกว่าจิตใจของมนุษย์นะคะ